ผู้สูงอายุดูด่วน เงินผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินคนชรา สามพัน บาทเข้าหรือไม่ ใครมีสิทธิรับเบี้ยปี หกเจ็ด ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเว็บไซต์คมชัดลึกด้วยนะคะ เช็ครอบโอน เงินผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินคนชรา สามพัน เข้าหรือไม่ ผู้สูงอายุเกิดปีอะไรรับสิทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ อัปเดต เงินผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือเงินคนแก่ ที่รัฐบาลเปิดให้ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพในแต่ละเดือน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจ่ายเงินมาถึงเดือนกรกฎาคมแล้ว สำหรับเงินผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินเข้าวันไหน ผู้สูงอายุเงื่อนไขใดที่ได้รับสิทธิได้รับเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งคำถามที่ว่าเงินคนชรา สามพัน เข้าวันไหน คลิปนี้ช่องของเราได้รวบรวมข้อมูลมาให้แล้ว ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ทั้งนี้โดยปกติแล้ว เงินผู้สูงอายุ ภาครัฐจะโอนเงินผ่านธนาคารที่ผู้สูงอายุแจ้งมาทุกวันที่ สิบ ของเดือน แต่ถ้าหากวันที่ สิบ ของเดือนใดตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ก็จะเลื่อนเวลาจ่ายเงินเป็นก่อนวันที่ สิบ ของเดือนนั้นๆ ดังนั้นอาจจะได้รับเงินไม่ตรงวันที่ สิบ ในแต่ละเดือน โดยเงินผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินจะเข้าวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อไหร่นั้น ซึ่งทางภาครัฐก็เปิดให้ลงทะเบียนสองช่วงคือ ช่วงที่ หนึ่ง เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงที่ สอง เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเงื่อนไขการลงทะเบียน เงินผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือ ต้องเกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด สำหรับผู้ที่ทราบแค่ปีเกิดแต่ไม่ทราบวันเกิดหรือเดือนเกิด ให้ถือว่าเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีนั้นๆ ผู้สูงอายุต้องไม่เคยลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาก่อน หรือถ้าเคยลงทะเบียนมาก่อนแต่ย้ายภูมิลำเนามาใหม่ จะต้องมาลงทะเบียนใหม่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามทะเบียนบ้านใหม่เช่น เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพที่จังหวัดขอนแก่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ปีนี้เพิ่งย้ายภูมิลำเนามาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร จะต้องไปลงทะเบียนใหม่ที่สำนักงานเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตสำนักงานเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ตามทะเบียนบ้าน ต้องไม่เคยได้รับสิทธิประโยชน์เป็นรายเดือนจากหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือ อปท.ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษรวมถึงเงินอื่นๆในลักษณะเดียวกันเช่น ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐจัดให้เป็นประจำ ส่วนเงินคนชรา สามพัน เข้าวันไหนนั้น ปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังเป็นการจ่ายเบี้ยแบบขั้นบันไดตามเดิม ดังนั้นเงินคนชรา สามพัน เข้าวันไหนตอบได้เลยว่า เนื่องจากปัจจุบันไม่มีการปรับเพิ่มขึ้น จึงไม่มีการจ่ายเงิน สามพัน บาท เงินที่ได้รับยังเป็นจำนวนตามช่วงอายุ หากใครสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม ศูนย์ ห้า สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ